เดี๋ยว
ไอ้สาคร
อันนี้บ่แม่นสาคร อันนี้ไอ้สิงหาเนี่ยนี่
สิงหาอยู่ใส กะไอ้สาครกินเบียร์กับแววตาอยู่หมองนี้สิเป็นไอ้สิงหาจังใดล่ะไอ้
สัว สาวแววตาเป็นอย่างนี้มาจูบบียุรานเบียร์ ฮันติเฟียปานีกะสีอายจะเป็นอย่างละนะ ขอโทษนะครับ คือเมาคักแถวนะอู้กินเบียร์หึงเลยสู พอเป็นการเล่นกับแซ่เขาปลูกเว้ย กินผู้สาวจะไหนกินแบบนี้ดักกูมาก
กินเหล้า มากับเมาตลอด
เอาละ แววตาใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวจังไหนจังคุณดีจุนพูนอยู่เห็นของดีแบบนี้กูสิปล่อยไปได้จังไหนล่ะเปื้อย เอาละเอาละเอาจะสิ กูเบิ้งส่งแล้วเจ๊แพ้วเจ๊ยังก็ละซื้อแล้ว
โส
แกโสแกโสแล้วคือสิบ่อยู่ร้านดอก นั่นน่ะบ่ปล่อยมือกูพร้อมได้บัดเอาจังสี่เด้อ
ไอ้
พวกสูบสามคนเป็นต้นทางให้กูคอยเข้าไปทีละคนเดี๋ยวกูจัดก่อน
ได้
โอเค
ตามสบายเลย
เดี๋ยวบักหลาสิเบิ่งทางให้อายเด้อ
อยากเอาแววตาไปใส่ไอเอาไปเลยจ้ะแววตาเต็มใจ
เฮ้ย ตุลา ยังก่อน
ท่านว่าท่านว่า
ท่านว่า กูเสียยังก่อน
สิงหาอาย
สิงหา
มึงสิงหาตัว
มึงบ่อุจักฉายากูซะแล้ว
ชายาอย่างมึงว่าประวัติมึงด้วย
ฮะ
ประวัติมึง ว่าประวัติให้กูฟังด้วย
ไอ้มานั่งเป่า
กูกำลังซ่อมอยู่มันคือข้างแต่สนิ แม่ง
มันคือเมมัน
เป็นไหน
ชีวิตจริงแม่มันเป็นแบบนี้ละ
ผู้ฟังว่า <laughs> ผู้สาวจะว่าลมตึมมา
โอ้ยมาจีจุดเถอะเนาะ
พี่น้องเอ
สัว
พี่น้องเอ๋ย สิขอไขคำตานี่ เรื่องประวัติของฉัน ผู้ฟังนั้น ผู้ฟังนั้นบ่ของเกี่ยว ผู้ฟังเอ๋ยถุงเป็นลูกไส้เดียวเว่าเรียงเคี้ยวจนคนยาน บลำแม่มันดอก
เสียอยู่ไอ้สันดานเจ้ากะเคี้ยวอยู่แล้วสันดาน
ตอบกดทองมันเป็นกวนล้ำดอกเหมยมันคือบาได้อยู่สินี่
เออ
มันมาขึ้นใส่แค้นจะได้จังบ่ได้ผู้สาวไงหลังเต็มล้น เดวตาจ๋า
จ้า
เดวตา
ไอ้สาคร
ค้อนกับค้อนสนะ แวว แววเคยกินบักคูลูบ่แวว
คุณหลูคืออย่างไอ้สาคร
คุณลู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 นั่นคือวัตถุบางอย่างมา คุณลู กุลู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 นั่นคือวัตถุบางอย่างรูปใดคำใดแต่อย่าบีบเด้อนางมันแข็งแต่บ่บาดมันเสือ
ซื้อจังใดไอ้
เสียกุลู
ดู
แววตา
จ๋า
มาตามไอมา เดี๋ยวอาจจะพาเข้าไปในบ้าน โอ้เจโสบอยู่อีหลีตัวนี้
<laughs>
เจโส
สัว
เจโส
เจโสตีนี่
บอยู่อีหลีเฮ้ยเบิ่งต้นทางไปเด้อ
โอเคไอ้จัดไป
เดี๋ยวกูแล้วกูที่ส่งซิก
โอเคไอ้
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มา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 
สัว